นะครับ รับบัตรคิวเอารองเท้าแล้วนั่งรอก่อนนะครับ ไม่ต้องไปยืนตากแดดนะครับ
สวยป่ะไอ้
ตอนนี้หมายเลขอะไรที่คนเข้ามา สีน้ำเงิน
โอ้ยมันย้านตรงไหน
ยาวครับ
เออไปใหญ่จุงอะ เก่งใช่ปะ นั่งเม็กกัน นั่งเม็กกัน
เอา จี พี เอส จี พี เอส เข้าไปเลยทำท่าทำท่าน่ากลัวหน่อย เออ ทำน่ากลัวหน่อยทำน่ากลัวหน่อย
ตกใจ เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถ้าแบบว่านั่งเสียวเหมือนกันนะ เราไม่ให้ ลึกไปกว่านี้ไกลกว่านี้
อืมใช่ เป็นสกายเนี่ย
สามเลขสี่รอก่อนนะครับตอนนี้หมายเลขสิบสีฟ้าอยู่ เหมือนเดิมได้ครับมีสองอย่างให้เลือก
เนี่ย ญาติมานี่ เดี๋ยวระวังระวัง